ครับ เช่นเคยนะครับเมนูไม่ง้อน้ำมันนะวันนี้จะมาทำมาม่าผัดเจ ใส่เห็ดมาม่า ตอนนี้เลยใส่น้ำลงไปพอเดือดผมก็จะโขลก ขิงแก่ เม็ดพริกไทยสดแล้วก็พริกแล้วก็กระชาย แล้วก็ใบมะกรูดเอาลงไปผัดถ้าคนชอบทานเผ็ดเราก็จัดนิดนึง ก็เอาเป็นมาม่าเจนะต้องเป็นเฉพาะมาม่าเจ มาม่าธรรมดาไม่ได้ต้องมีนิดนึงเขียนคำว่าเจถูกไหม เจ เขียนคำว่าเจเนาะ เขียนคำว่าเจถึงจะทานได้นะไม่นั้นมาม่าทั่วไปจะไม่ใช่เจ ก็ใส่เห็ดหอมลงไปผัด เห็ดหอมสดถ้าไม่มีเห็ดหอมสดก็เป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้นะครับ เห็ดออรินจิลงไป พอเห็ดสุกแล้วนะครับก็เอามาม่าที่ลวก สะเด็ดน้ำออก เอามาใส่ลงไปผัด ให้เข้ากัน ก็ใส่ซอสเห็ดหอม ซอสเห็ดหอมนะ เจ นี่ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไป ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วผมก็จะใส่ใบกะเพราสุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผัดเจ อาหารเจไม่จำเจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ